มันจะมีความยากอย่างหนึ่งก็คือว่าเขียนคิ้วยังไงให้มันเท่ากันนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มากันในหน้าสดเลยนะคะ หลังจากที่เราห่างหายจากการรีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นมาพักหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็กลับมากับการรีวิวเครื่องสำอางถูกและดีในเซเว่นกันอีกแล้วค่ะ ก็แบรนด์ที่เราจะมาพูดถึงนะคะ เป็นแบรนด์ที่ทุกคนนะคะรู้จักกันมาอยู่แล้วนะคะ เขาจะผลิตเครื่องสำอางซองมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น cushion มาคาร่าคิ้วมาคาร่าตานะคะ แล้วก็เป็น lip and cheek นะคะ แล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นอะไรที่ทุกคนเรียกร้องมากนะคะ ให้เขาทำที่เขียนคิ้วนะคะ และตอนนี้นะคะเขาก็ได้ผลิตที่เขียนคิ้วแบบซองมาให้เราแล้วนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ของ SIS2SIS นั่นเองนะคะ นี่ อุ๊ยกลับหัว ค่ะ อันนี้วันนี้นะคะก็เราก็จะมารีวิวนะคะ เป็นที่เขียนคิ้วของ SIS2SIS นะคะ ตัวนี้เป็นของถูกและดีนะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่ดังมากๆนะคะในเซเว่นนะคะตัวนี้ packaging นะคะเขาก็จะมาในรูปแบบซองนะจ๊ะ เป็นซองแบบนี้นะคะ แต่ว่าข้างในจะเป็นแท่งนะคะ เขามาในปริมาณที่ 0.28 กรัมนะ เพราะตอนนี้นะคะเขามีวิตามินนะคะในการบำรุงขนคิ้วของเรานะคะ ยิ่งเขียนนะคะ ยิ่งบำรุงขนคิ้วเราเข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า SIS2SIS All Day Eyebrow นะคะ Pencil อันนี้เป็นสี 01 นะคะ เราซื้อมาจากใน 7-Eleven นะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ไม่เยิ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้เขาเขียนมาว่าเป็นดินสอหัวออโต้นะคะ ไม่ต้องเหลานะคะ เส้นคมชัดนะคะ ก็ ด้านในจะเป็นตัว packaging แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นหัวนะคะ หัวจะเป็นหัวกลมๆพุ่มๆแบบนี้นะคะ หัวแบบน่ารักมากเลย ขนแปรงเขาก็ไม่ได้แข็งมากเกินไปนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นที่เขียนคิ้วแบบนี้นะคะโอ้ เป็นทรงหัวตัดแบบนี้นะคะ คือราคาเขาน่ารักมากเลยแหละ แล้วคือเป็นแบบว่า เป็นที่เขียนคิ้วชิ้นเดียวเลยในเซเว่นนะคะ ที่แบบถูกมาก คือถูกเกินไปไหมอะแบบ แท่งแบบนี้ถ้าราคาปกติก็ประมาณหลักร้อยขึ้นนะคะ แต่แท่งแค่นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 49 บาท ถูกมาก ถูกและดีมาก เดี๋ยวเราจะมาดูสีของเขานะคะ ในเซเว่นตอนนี้เขามีสีเดียวนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะมีกี่สี แต่เราเจอมาคือสีเดียว เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีสวยเลย แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนคิ้วนะคะ เราก็จะมากันคิ้วกันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคิ้วรกมาก ไม่ได้กันคิ้วเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะ มากันคิ้วแล้วก็เขียนคิ้วให้ดูกันนะคะ เราจะใช้เป็นมีดโกนแบบนี้นะคะ เราซื้อมาจากในเซเว่นนะคะ แต่ชอบตัวนี้มากเลย แล้วว่ามันแบบว่าคมดีนะคะ แล้วก็ มันก็จะไม่ค่อยบาดเข้าเนื้อสักเท่าไหร่นะคะ เราจะกันตามคิ้วเราเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็น ขนที่มันยาวออกมานะคะ แล้วมันก็จะแบบว่าไม่ค่อยสวยนะคะ เราก็จะใช้ แปรงของตัว SIS2SIS นะคะ มาหวีขึ้นแบบนี้ ได้ไหมนะ แต่เราจะไม่ตัดตรงหัวนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคน หัวคิ้วน้อย เราจะมาตัดส่วนเกินออกนะคะ ค่ะนี้เราก็แอบไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือคิ้วนะคะที่เรายังไม่ได้เขียนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนคิ้วกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใช้หัวแปรงของเขานะคะมาปัด เศษแป้งนะคะ เศษครีม บีบีรองพื้นค่ะ ออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเขียนคิ้วนะคะ เราจะ ใช้ ด้านนี้นะคะ เป็นการ วาดโครงคิ้วขึ้นมาก่อนนะคะ วาดตามเส้นคิ้วเลยนะคะ ตามโครงคิ้วของเราเลย เนื้อเขามีความลื่นๆหนืดๆนะคะ ไม่หนืดมากนะคะ เนื้อแบบโอเคเลยนะคะ สีติดชัดมาก เส้นสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอาตรงที่เป็นแหลมๆนะคะ มา เป็นเส้นๆนะคะ บริเวณหัวคิ้ว แบบนี้ เบาๆนะคะ แล้วก็จะถม ด้านในให้เต็ม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้แปรง เบนสีเขานะคะ แล้วก็จะวาดหางยาวมานิดนึงนะคะ เขียนง่ายมาก เนื้อลื่นมากเลยนะคะ คือแล้วสีแบบโอเคมากเลยนะคะ คือแบบว่าเราเป็นคนสักคิ้วใช่ไหมคะ ถ้าสีมันอ่อนไปหรือว่าอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ เห็นเป็นรอยด่างนะคะ ว่าเราสักคิ้วมาแล้วสีมันอ่อนนะคะ แต่คือสีอันนี้คือแบบว่า สวยมากเลยอ่ะ มันเข้ากับ เส้นผมแล้วก็เข้ากับสีคิ้วเราได้ง่ายเลยนะ มันจะมีความยากอย่างหนึ่งก็คือว่าเขียนคิ้วยังไงให้มันเท่ากันนะคะ คือแบบว่า เขียนคิ้วไม่ค่อยจะเท่ากันเลย ก็จะได้คิ้วที่เป๊ะแบบนี้เลยนะคะ แต่ยังไม่พอนะคะสำหรับเรานะคะ เราจะ เอาตัวที่สอเขียนคิ้วนะคะมา ไล้ จมูกนะคะ เป็นทอน contour ไปในตัว ได้อยู่นะ สีเขาก็ โอเคอยู่นะคะ ใช้มือนะคะ ก็จะได้สันดั้งมานิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะทาแบบอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ค่อยคายเข้มนะคะส่วนหัวคิ้วเราก็จะปัดให้อ่อนลงอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้มัสคาร่านะคะ แบบนี้ มาปัดบริเวณหัวคิ้วนะคะ ชึบชึบชึบ ชึบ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  ก็ไม่มีขนคิ้วนะคะ ก็ได้แต่สร้างขนคิ้วปลอมๆขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะกับการรีวิวเครื่องสำอางของ SIS2SIS นะคะ ก็จะได้คิ้วที่เป๊ะปังแบบนี้เลยนะคะ
Wow!
สีสวยมากค่ะสำหรับใครที่สนใจที่เขียนคิ้วของ SIS2SIS นะคะ เขาก็มีวางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ในราคาแค่ 49 บาทนะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะคะ อยากให้เราทำอะไร อยากให้เราไปไหน อยากให้เรารีวิวอะไรนะคะ สินค้าตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย